สำหรับต่อไปก็เป็นวาระของวิน,นัยแต่รีวิน,นัยนี่แทนที่จะคขาบทมาพูดก่อนเห็นว่าเครียดเกินไปจึงเอาปฐมบัญญัติมาพูดเสียก่อนเป็นการขั้นสำหรับวินัยน,นี่ขอย้ำเรื่องประราชิกนะมีความสำคัญก็ราดขาดก,ขาด,กขาดความเป็นพิสุประราชิกจะมีสี่ข้อหนึ่งพิสุเสพเมถุนต้องประราชิก สองิสษุเถือของที่เจ้าของไม่ห้เขาให้ไม,ไม,ไม่ไม่ให้ไม่ให้ได้ราคาตัต้งหนึ่งบาทขึ้นไปต้องประราชิกสามิสูุกแกล้งฆ่ามนุษย์ให้ตายต้องประราชิกสี่พิสูุโอดโอติมนุสธรรมคือธรรมยิ่งของมนุษย์ที่ไม่ได้ฌานสมาบัตหรือเป็นพระรีเจ้าที่ไม่มีในตนต้องบัตประราชิก ต่อไปก็มาว่ากันถึงปฐมบัญญัติสำหรับปฐมบัญญัติเมื่อวานนี้ก็มาค้างตึงอยู่แค่ตติยะประราชิก <c oughs> วันนี้ก็มาว่าถึงอนุบัญญัติก่อนจะได้สลับกันไปไม่เครียดเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ว่ากันมาถึงระเบียบฟังแล้วจะเครียดไปนิดหนึ่งตอนนี้ก็มาเล่าเรื่องสู่กันฟังเป็นการสลับฉาก อนุบัญญัติคือข้อเพิ่มเติมทั้งกล่าวว่าในสมัยนั้นมบาศสกคนหนึ่งไม่สบายพิสุชัพพคีคือมีพวกหกเกิดความพอใจในผลในพัญญาของบาศสกนั้นเ <c oughs> นี่ยน,นักเกลงหัวล้นห่มพัดเหลืองนี่ไว้ใจไม่ค่อยได้เหมือนกันบวดแล้วคิดว่าจะละ จะตัดกรรมาราคะกับกระสังสมกรรมาราคะเกิดความพอใจในปัญญาของบาสุกจึงได้พูดพนาคุณของความตายว่าความตายนี่มันดีมันมีความสุขอุโบะอมบาสุกนั้นเชี่ยก็ตั้งหน้าตั้งตารับทานแต่ของแสลงเป็นเหตุให้โรคกำลัเลิบและก็ตายได้โรคแล้วตายได้โรคนั้น ปัญญาของบาศกจจิงติเตียนยกโทษวิสุทธิพ,พักคีเหล่านั้นความทราบถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงเรียกไปชมสงใต้สวนได้ความเป็นสัตว์แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงตีเตียนแล้วก็ทรงบัญญัติเพิ่มเติมห้ามการพรน,นาคุณของความตาย หรือชักชวนให้เพื่อตายว่าผู้ใดละเมิดผู้นั้นต้องอบัติประราชิกขาดจากความเป็นวิสุต่อจากนั้นก็ทรงเป็นคำอธิบายในคำบรญยกาศของข่าบทโดยละเอียดแต่ผมจะเว้นไม่อ่านแล้วต่อไปว่าเครื่องการที่ไม่ต้องอบัติว่ามีหกอย่างคือหนึ่งวิสุไม่รู้เช่นทำของตก ทับคนตายโดยไม่มีเจตนาจะฆ่าอย่างนี้ไม่เป็นอบ,บัติประราชิกสองไม่ประสงค์ที่จะให้ตายหมายความว่าหยิบอะไรคว้างไปโยนไปเพื่อเป็นการขับไล่ไม่ต้องการาให้ตายแต่บังเอิญเขาตายไม่ต้องอบ,บััิประราชิกสามวิสุปเป็นบ้าสี่วิสุมีจิตฟุง้งซ่านคือเป็นบ้าชั่วขณะห้าวิสุอขู่กระสับกระส่าย มีทุกขเวทนามากไม่รู้สึกตัวว่าไม่รู้สึกตัวว่าทำอะไรไปบ้าง <c oughs> แล้วก็หกุสุผู้เป็นต้นมันหยัดทั้งนี้ไม่ต้องอาบัตต่อไปก็ว่าถึงวินีแต่วัตถุเรื่องที่ทรงจริงวินญชัยชีช่ขาดมีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นประมาณร้อยเรื่อง เกี่ยวกับการกระทำของพิสุที่มีปัญหาว่าจะต้องอาบัติประราชิกเพราะศิขาบทนั้นศิขาบทนี้หรือไม่ถ้าผู้มีประภาสทรงไต่สวนที่ขาดว่าต้องอาบัตบ้างไม่ต้องอาบัติบ้างตามแต่กรณีที่เห็นสุขรพอ่อไปเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับการกระทำของนางพิสุนีนี่ผมก็ไม่ขออ่านละ จะย้อนไปถึงประราชิคข้อดีสี่ว่าด,ด้วยอวบประราชิกข้อทีสี่ที่โอนโอตริิมนุสธรรมเริ่มเรื่องมีอยู่ว่าพระพุทธเจ้าทมงประทับอยู่ที่เรือนยอดป่ามหาวัน <c oughs> ใกล้กรุงสาวัตถีสมัยนั้นมีวิสุทธิหลายรูปที่ชอบพอกันเป็นมิตรสหายกันจำบรรษาอยู่ใกล้ฝั่งแม่นำ้ำ วัคคุมุธาสมัยนั้นในเกิดทุพพิกภัยเข้ายากมากแพงฝนแรงไม่ตกต้องตามฤดูกาลในแควมัจ,จีราชธานีหรือว่าที่กรุงวีสาลีที่สุดทั้งหลายลำบากต้องเครื่องอาหารบินาบาทจีงปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรดีนะเอาละสิบางรูกเห็นว่าควรจะแนะนำกิจการงานของขา้ารหัส แนะนําให้เขาทำเขาแห้ข้าวกินบางลูกเห็นว่าควรทําหน้าที่โทษคือนําความข้างนี้ไปบอกข้างโน,น้นนำความข้างโน้นมาบอกข้างนี้คล้ายบุรุษไปณี์หมายความเป็นการรับใช้สื่อข่าวเขาจะได้สงสารเขาได้ให้กิน <c oughs> บางรูปกเห็นว่าควรใช้วิธีสรรเสริญซึ่งกันและกันให้กระดาฟังว่าวิสุรูปนี้ร,นรูปนั้นรูปนั้นรูปนี้ได้คุณวิเศษอย่างนั้นอย่างนี้เช่นได้ในฌานที่หนึ่งชานที่สองชานที่สามชานที่สี่ 4, เป็นต้นจนถึงได้เป็นปสุนาสีทาคานาคาบรหรันเป็นผู้ทรงวิชาสามผู้ทรงปัญญาหกหรือปฏิสมิธายาน เมื่อเห็นว่าวิธีหลังนี้ดีจึงได้เที่ยวสรรเสริญสิ่งกัและกันให้กณะหัดฟังองค์พระก่อสรรเสริญพระขอพระขอสรรเสริญพระกออย่างนี้เป็นต้นจึงได้รับการเลี้ยงดูจากกณะหัดเขาก็เลื่อมใสคิดว่าท่านที่อยู่ที่นี่เป็นผู้ทรงคุณธรรมพิเศษน่าเลื่อมใสน่าไหวน่าบูชาจึงพากันมาใส่บาตรเลี้ยงดูอิ่มหนำสารานอ้วนผีดี ชาวริมน้ำวักคุมมธามีความเลื่อมใสมากจึงกระทั่งแพททั้งหลายเ้านั้นมีผิวพันผ่องใสเอิบอิ่มไม่พร้อมโซมันพระพวกอื่นพระพวกอื่นกินไม่สะดวกหากินยากพระโพธินหากินง,ง่ายอ่วนผ่องใสดี เมื่อออกจากบรรษาแล้วจึงเก็บสาเสนาสนะเดินทางไปเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่กรุงเวสาลีปรากฏว่าวิสุที่มาตั้งแต่ทิ่ต่างๆก็สู้ผอมผิวพันสามเศร้าหมองมีเส้นเอ็นขึ้นเห็นได้ชัดส่วนวิสุที่มาทางจากฝั่งแม่น้ำวักคุมุทา กลับมีผิวพรรณผ่องใสเออบอิ่มอ้อนพีสมเด็ดปจปัญจนสีจึงไดทรงตัดถามความสุขความทุกข์ความจริงพระพุทธเจ้าทราบเพื่อทรงทราบเรื่องนั้นแล้วจึงได้ทรงตรัสเตียนและตรัสเรียยไปชุมพิสุทธ์ทั้งหลายแล้วก็ทรงตรัสประนามถึงลักษณะของโจรห้าอย่างในหมายความการทําอย่างนั้นน่ะมันเป็นอวบัดประราชิกขาดจากความเป็นพิสุข ทำตนเหมือนกับโจรและทรงตัดลักษณะของโจรห้าประเภทเปรียบเทียบกับไปสู่พวกนั้นลักษณะโจรห้าประเภทก็คือหนึ่ง <c oughs> มาหาโจรพวกหนึ่งคิดรวบรวมพวกตั้งร้อยตั้งพันเพื่อจะเข้าไปฆ่าไปปล้นเอาไฟเผาตำบลบ,บ้านราชธานี ต่อมาก็รวบรวมพรรคพวกตั้งร้อยตั้งพันเข้าไปฆ่าปล้นเอาไฟเผาในคามนิคมและราชธานีท่านเปรียบเทียบได้พิสุนบางรูปคิดจะรวบรวมพรรคพวกตั้งร้อยตั้งพันเพื่อจะริกไปคามนิคมหรือไปสู่เมืองไปสู่บ้านสู่เมืองให้เครือขัดและบรรพชิตสการะเคารพ นับถือบูชาอ่อนน้อมจนได้ให้จีวรให้ข้าวกินให้ที่อยู่อาศัยตลอดติัญญารักษาโรคต่อมากรร็รวบรวมพักพวกตั้งร้อยตั้งพันจาริกไปาคา,านิคมราชธานีมีกระหัตบรรไมชิดและสการะเคารพนับถือบูชาและอ่อนน้อมและก็ได้จีวรบิิทมบัติ ที่อยู่อาศัยตลอดจนยารักษาโรคนี่เป็นมหาโจรพวกที่หนึ่งซึ่งมีความปรารถนาลาบสกการะแล้ก็ทำบายต่างๆจนได้สาสมประสงค์นี่พวกที่อยากได้ลาบไปอย่างนี้นะปวดแท้ขืนอยากได้ลาบอยากรวยแล้วก็สิกไปเสียจะมาอยู่และมารบศาสนาไม่ใช่พระไม่ใช่เจ้าเป็นโจร 2. องสุชั่วบางรูป เรียนพระธรรมวินัยที่สถาคตสอนแล้วประกาศแล้วก็โกงถือว่าพระธรรมวินัยเป็นของตอนเองอ,อย่างนี้จัดว่าเป็นมหาโจรประเภทที่สองนี่ข้ที่ก็บอกว่าพระพุทธเจ้าตัดผิดเนะี่ยนี่พวกโจรนะนี้บางพวกเขาพุทธเจ้าสอนผิดเขาสอนกันใหม่สามบีสุชั่วบางรูป ใส่ความเพื่อนเพื่อนพรมจารีผู้บริสุทธิ์ผู้ประพฤติพรมจันทร์บริสุทธิ์ด้วยข้อาหาว่าประพฤติผิดพรมจรรทร์อันไม่มีมูลนี้เป็นมหาโจรผู้ที่สามอันนี้พวกเราก็เคยได้ยินนะมะั้งนะเคยได้ยินเรื่องนี้เคยได้ยินสี่พิสุทชั่วบางรูปเอาของสงฆ์ที่เป็นครุพัน คารุบริาขารคารุพันหมายว่าของหนักบริขัรมากใหญ่ที่ห้ามแจกจะมาแบ่งกันเช่นแจกวัดนี่ที่ตั้งของวัดแจกวิหารที่ตั้งของวิหารแจกเตียงแจกต่างเป็นต้นไปสงเคราะห์กระหัสดไดจบกระหัส ไอ้ข้ามาแจกมาให้ที่ของวัดไปให้ชาวบ้านทำมาให้กินโดยสงไม่รับรู้ด้วยผลประโยชน์ไม่เขา้ารับรู้กับสองอย่างแจกพระพุทธรูปแจกพระเครื่องแจกของสองต่างๆให้แก่คระดหัสจะ่ไม่ของกลางนี่บันไหล,ละเป็นโจรที่ทําอย่างนั้นก็เพื่อเป็นการประจบกระหัดหวังว่าเขาจะให้หลาบอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าเป็นโจรพู้ที่สี่ ให้จำไว้ให้ดีนะใครอยากจะเป็นโจรใครรู้จักหน้าโจรแล้วก็บอกด้วยนะคงจะเห็นกันไม่ยาก 5. ้วิสุผู้อวดพิสุณวิเศษที่ไม่มีจริงและก็ไม่เป็นความจริงชื่อว่าเป็นยอดมหาโจรในโลกเพราะว่าบริโภคก่อนข้าวของรัศดรด้วยการแห่งขโมยเห็นไหม ให้ข้างในเน่ยเลวพราะแขกมาทำรีลาเหมือนก็บพูดดีรับหลังใี้ทีด่าวงวงวงพูดหยาบคายเนี่ยเป็นโจรพิเศษที่เลวที่สุดในพระพุทธศาสนาท่านบอกว่าเป็นการปล้นข้าวคือหลอกลวงชาวบ้านเป็นการปล้นข้าวเขากินกานทรงตีเตียนแล้ววิสุชาวริมฝั่งมักบักการ <c oughs> ตีเตียนแล้วิสูชาำชาวริมฝั่งแม่น้ำ มัคคุโมทาทูติเตียนด้วริการต่างๆนั้นนี้พร้อมได้ทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามอดอุตริมนุษธรรมคือคุณพิเศษที่ไม่มีในตนเมื่ออดแล้วแม่จะออกตัวสารภาพผิดทีหลังก็ต้องราบัดประราชิกเหมือนกันตอนนี้สำหรับอนุบัญญัติเพิ่มเติมในสมัยนั้นพิสูน์หลายรูป สำคัญผิดว่าตนได้บรรลุคุณพิเศษคิดว่าได้ฌานคิดว่าเป็นพระอริยเจ้าเชื่อปรกาศตนว่าเป็นพระอระหรันเป็นการพยากรณ์อรัตผลขอ,ของตัวเองสมัยต่อมาจิตของเธอน้อมไปเพื่อราคะโทสะโมหะก็เกิดความรังเกียจอันนี้บรรดาพระทั้งหลายและถ้ามีสุสมณีญาติโยมพุทธวริษต้องคำเน่งไว้นะ การปฏิบัติในฌานโลกีบางครั้งฌานมันกดอารมณ์เท่าทีไม่มีความรู้สึกในราคาโทสะโมหะเลยก็มีอ,อย่ังนี้มีการสำคัญตนผิดมีเยอะผมก็เคยพบมาแต่ท่านหลายเหล่านั้นเมื่มีอารมณ์อย่างนั้นเมื่อต่อมาเมื่อราคาโทสะโมหะมันกำเริบขึ้นมาเพราะว่าฌานถอยตัวลงไปก็เกิดการลังเกียจ สงสัยว่าการที่ตนประกาศตมนมาบรรได้บรรลุคุณเิเศษได้มีความสําคัญผิดจะต้องเป็นอบัติประราชิกหรือไม่ความทราบถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรยจะได้ทรงบัญญัติเพิ่มเติมยกเว้นให้สําหรับพิสุภผู้มีความสัมพันธ์สำคัญผิดบ้ามบรรลุต่อจากนั้นก็เป็นคําดิมบายตัวสิกขาบทโดยละเอียดแต่ผมจะไม่นํามาอ่านนะ วิอ่อาะเพาะข้อยกเว้นหกราการที่พระไม่ต้องอบัติในเรื่องนี้คือหนึ่งเพราะความสําคัญผิดวันได้บรรลุสองบีสุไม่ได้มีความประสงค์จะโอดอเช่นบอกเล่าแก่เพื่อนพรมจารีโดยไม่ได้มีความปรารถนาจะได้ลาบหมายความว่าเพื่อนพระด้วยกันและเพื่อนนักปฏิบัติด้วยกันเขาถามว่าคุณนี้ อารมณ์อย่างนี้มันเป็นยังไงคนทําได้แล้วได้ยังท่านพุทธน้ยก็บอกอันนี้ผมทําได้แล้วนะอย่างว่าโสดาบันตัดสัญญอดสามสกิทาคามีตัดสัญญอดสามลักษณะมันเป็นยังไงชาตินี้หนึ่งนี้สองนี้สามนี้สี่มันเป็นยังไงทึกเป็นเป็นอนาคดหันมันเป็นยังไง,นอ,นาาง,ไงอารมณ์ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้นี่บทอย่างนี้ไม่หวังลาบท่านบอกไม่เป็นอบ,บัดสามีสุปเป็นบ้า สี่ิสุมีจิตฟุง้งซ่านเป็นบ้าโชคราวเพราะโรคสินประสาทห้าพิสุมีเวทนากล้าไม่รู้สึกตัวและหกพิสุผู้เป็นต้นบัญญัติสำหรับวินีแลนะวัตถุผมจะไม่อ่านนะสำหรับปาปฐมบัญญัติวันนี้ก็ขอ,อยุติวาแต่เพียงเท่านี้นะเป็นการสลับเราเยาาสิขาบทมาพูดเสเลยทีเดียวมันก็แหมท่านก็จะครียดเกินไปมาจากระเบียบแล้ว อันนี้ก็สลับกันไปต่อไปก็เป็นเรื่องเส้นขาบทในพระวินัยนต่อสําหรับเสียงของผมนะฟังมันก็คงไม่เป็นเรื่องนั้นนะคุณนะแต่ก็ไม่เป็นไรมันไม่เป็นเรื่องก็ช่างมันที่ทําไปก็เห็นว่าพวกท่านดีกันปีพศ2523ถ้าจะไปคอยผมเสียงดีร่างกายปกติก็น่ากลัวมันออกพรรษานี่มันยังไม่ปกติ ถ้ามันจะตายก็ตายตาย,ตายเพื่อความดีเขาบรรดาลูกบรรดาหลานให้มันตายไปเถอะดีกว่าเก็บความดีของลูกคนหลานให้คนอื่นสงสัยว่าลูกหลานเป็นคนเลวเพราะว่าระเบียบเก่าว่าการสําหรับคนที่เลวเข้ามาผสมด้วยความดีจริงพระดีมากแต่มีเลวอยู่ไม่เท่าไรชาวบ,บ้านเขามองจุดเลวก็เลยต้องล่อขนาดหนัก มาตอนนี้ท่านดีก็มาพูดคำตอนดีดีกว่าแล้วทั้งนจะมีผลเสริมดีคือว่าจะได้ฟังอภิสมาจารย์ไปด้วยเสร็จต่อไปก็เป็นตอนเขาสิกขาบทใช้เวลาทั้งสิบนาทีตอนนี้เป็นสุราปานวักที่6มีสิบสิกขาบทเอื่นดนื่มน้ำเมาต้องปาจิตตีนี่ระวังนะมีโทษปาจิตตีแต่เวลานี้เขาจับศึก ทีโทษถึงสิบสองจี้พิสุต้องปาจิตตีสามไหวน้ำเล่นต้องปาจิตตีสี่พิสุแต่งแสดงความไม่เออเฟื้อในวินัยต้องปาจิตตีห้าพิสุหลอนพิสุให้กลัวผีต้องปาจิตตีหกพิสุเป็นไม่เป็นไข้ติดไฟให้เป็นเปลวเองก็ดีใช้บุคคลอื่นติดก็ดีเพื่อจะผิง ต้องปาจิตตีถ้าติดพระหุงข้าวต้มน้ำไม่เป็นอบัติเจ็ดปีสุอย่ใน,นมัชชิมาประเทศคือจังหวัดกลางแห่งประเทศอินเดียสิบห้าวันจึงจะอาบน้ำได้โอนหนึ่งสมัยนั้นมาอบมาบหาน้ำมาหาน้าได้ยากถ้ายังไม่ถึงสิบห้าวันอาบน้ำต้องปาจิตตีเว้นไว้แต่มีเหตุจำเป็นในประเ มในประจันตแต่ประเทศที่ประเทศของเราอาบน้ำได้เป็นนิดไม่เป็นอันบัดเร <c oughs> าหาน้ำง่ายแปดปีสุดได้จีวรมาใหม่ต้องทำบินทุด,ด้วยสีสามอย่างคือสีเขียวสีครามสีโครนสีดำคร่ำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนจึงนุ่งห่มได้ถ้าไปทำบินทุก,ก่อนนุ่งห่มต้องบัดปลายจตตี ก้าวิสุกับจีวรเกวิสุหรือสมณีนแล้วผู้รับยังไม่ได้ถอนนุ่งห่มจีวรน,นั้นต้องปาจิตตีเลข็สิบพิสุซ่อนบริขารคือบาทจีวรผ้าปูน,นั่งกล่องเข็มประคดเอวเสิ่งใดสิ่งหนึ่งของพิสุอื่นด้วยคิดว่าจะล้อเล่นต้องปาจิตตี <c oughs> ต่อไปก็เป็นสปาในวัรคที่7มีสิบสิขาบทหนึ่งิสุกแกล้งฆ่าสัตว์รฉานต้องปาจิตตีสองมิสุรู้อยู่ว่าน้ำมีตัวสัตว์บริโภคน้ำนั้นต้องปาจิตตีสามิสุรู้อยู่ว่าที่ก่อนนี้สงฆ์ทำแล้วโดยชอบเลิกถอนเสียกลับทำใหม่ต้องปาจิตตี สีพ่พิสุรู้อยู่แกล้งปกปิดทมบัดชั่วยาบของพิสุอื่นต้ององบัตดปาจิตตีห้า <c oughs> พิสุรู้อยู่เป็นพระอุปชายยะอุปสมบทเก,กิกคนบุตรผู้มีอายุย่นกว่ายี่สิบปีต้องปลาจิตีหก <c oughs> พิสุรู้อยู่ชวนพ่อค้าซ่อนภาษีเดินทางด้วยกัน แม่สิ้นรยะบ้านหนึ่งต้องปาจิตตีข้อนี้เป็นปาจิตตีถ้าเกิดขึ้นมาเกิดโทษขึ้นมาเขาปรับศึกอย่าลืมนะจำไม่ด้วยนะเจ็ดพิสูชวนหญิงเดินทางด้วยกันแม่สิ้นรยะบ้านหนึ่งต้องปาจิตตีแปดพิสุุกลา่าวคายค้านพระธรมีใน,นของมุติเจ้าพิสูอื่นห้ามไม่ฟัง สองสวดเรากายข้อความนั้นจบต้องปลายิตีอย่างนี้ก็ต้องสึบพิสุค,คบคลิกาพิสุเช่นนั้นร่วมกินก็ดีร่วมโบสถสังกกรรมก็ดีร่วมนอนก็ดีต้องปลายิตดข้อเจ็ดข้อแปดกับข้อ9ก้านี่ท่านถือว่าไม่เป็นพระถ้าผมนะั้นไม่คบได้ขาดไม่เป็นพระไม่คัดค้านจะเป็นพระได้ยังไงเป็นสัตว์นรก สิบปีสูเกลียกล่อมสมณเนรที่สูอื่นให้ชิบหายแล้ว <c oughs> คำว่าให้ชิบหายแล้วหมายความประพฤติไม่ดีเขาไม่ยอมรับเพราะโทษที่กล่าวคัดค้านพระธรรมวินัยธรรมเทศนาของพระพุเจ้าก็ขาดศาสนาคมมันไม่เป็นเนรให้เป็นคนอุปถาคือปฏิบัติก็ดีร่วมกินก็ดีร่วมนอยก็ดีต้องปาจิตตี ผมว่าอย่างนี้คนไล่ศึกไปเลยต่อไปสาทธร,รมบรัญมาวัรคที่แปดมีสิบสองที่ขาหมดพิะสุประพฤตา,านาจารพิสุุอื่นตักเตือนพูดผัดเพี้ยนว่ายังไม่ได้ถามท่านผู้รู้ก่อนข้าวเจ้าจักไม่ศึกษาในสิขาบทนี้ถ้าทำอย่างนี้ต้องปาจิตตีก็เป็นธรรมดาของพิสุที่บวชเข้ามาแล้ว พยัตต้องศึกษาได้ก่อนว่าพระธรรมวินัยมันมีอะไรบ้างบวยเข้ามาต้องมีศีลมีสมาธิมีปัญญาพระพุทธเจ้าทรงบอกแล้วว่าก่อนที่จะบวชต้องมาอยู่วัดก่อนสามเดือนแล้วก็ประพฤติปฏิบัติคือศึกษาเข้าใจปฏิบัติให้ดีถ้าไม่ดีก็ไม่บวชให้อยู่ไปสามเดือนถ้าไม่ดีให้อยู่ไปสามเดือนไม่ด,สมด,มดีสามเดือนสาครั้งไม่บวชเลย เดี๋ยวนี้อุปชาเป็ดอุปชาไก่มีเยอะแยะบวชทรงเดชหาสตังกันอย่างเดียวพระศาสนามันก็พังสองบิุอู่นั่งปฏิโมกอยู่คำว่าท่องปฏิโมกหมายถึงแบบผมขอยืนยันว่าเป็นทั้งธรรมวินัยทั้งหมดปฏิโมกกไอโมกมุกขะมุขขับที่วาจาที่พระเจ้าสอนต้องถือว่าทั้งพระธรรมวินยัย พิสุกแกล้งพูดให้เธอคลายความอุตสาหะคือขี้เกียจต้องปาจิตติสามพิสุต้องอาบัติแล้วกแกล้งพูดเข้าไปเจ้าเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าข้อนี้มาในพระปาฏิโมกถ้าพิสุอื่นรู้อยู่ว่าเธอเคยรู้มาก่อนแล้วแกล้งพูดกับเขาเพิ่งสุดเรย่กายความข้อนั้น เมื่อสําเริการแล้วแกล้งท <fin anta> <ots> <okay>? ําไม่รู้อีกต้องปาจิตีที่อื่นปาจิตีที่นี่ขับจากวัดสี่พิสุโกรธให้ประหารกไปสู่อื่นต้องปาจิตีในปาจิตีที่อื่นเขาปรับที่นี่ขับจากวัดห้าพิสุโกรธเื้อมือดุแจพระหารพิสุอื่นต้องปาจิตีนี่ต้องลงโทษหกพิสุโจดฟ้องคนอื่นด้วยบัตสังฆาดิเศษที่ไม่มีมูลต้องปาจตตีที่นี่ขับจากวัด เจ็ดพิสุแกล้งก่อความลำคาให้เกิดกับพิสุอื่นต้องปาจิตตีที่นี่ขับจักวัดแปดพิสุวิวาทกันพิสุแอบฟังความเพื่อจะได้รู้ว่าเขาว่าอะไรกับพวกตนบ้างหรือเปล่าต้องปาจิตตีที่นี่ขับทั้งพวกวิวาทและพวกแอบก้าวพิสุให้ฉันทะคือความยอมให้ทำสากรรมที่เป็นธรรมแล้ว ไยหลังกลับตีเตียนสงฆ์ผู้ทำกรรมนั้นต้องปาจิตติสำหรับอันนี้ขับจากควที่วัดนี้นะ10เมื่อสองฆ์ทำกำลังประชุมกันอยู่ตัดสินข้อความอย่างหนึ่งพิสูจน์ใดอยู่ในที่ประชุมนั้นจะหลีกไปในขณะที่ตัดสินข้อความถ้ายังไม่เสร็จไม่มอบชั้นทะคือไมอออ่อนุญาตสิปก่อนไปไปเสียต้องปาจิตติที่หมายความก่อนอย่าลุกไปจากที่ทต่บอกทำไปทอคคับ ผมเห็นชอบด้วยแต่ทำที่ที่ไปชมเห็นชอบสิบเอ็ดปีสุขพร้อมกับสงให้จีวอเป็นบำเน็จแกพิสูรรูปใดรูปหนึ่งแล้วภายหลังกลับตีเตียนพิสูุอื่นว่าให้เพราะเห็นแก่นหน้ากันต้องปาจิตตีพระไปเพศนี้ก็ครจะขับไปจากพัตติกว่า จีบสองิสุรู้อยู่น้อมลาดทิทายกตั้งใจถวายสงเพื่อบุคคลต้องปาจิตตีอันนี้ก็ถ้าผมถือไม่เป็นพระแล้วนะผมขับจากวัดเลยต่อไปรัตนวัคที่ก้ามีสิบสิกขาบทเป็เวลาสามนาทีมิสุไม่ได้รับอนุญาตก่อนเข้าไปในห้องที่พระเจ้าเผ่นดินสนเด็จก,กับมเหสีต้องปาจิตตีอันนี้ไม่น่าจะเป็นพระ สองบิสุเองเครื่องบริโภคก็หัดตกอยู่ถือเอาเป็นของตนเก็บได้เองคนดีให้พิสุอื่นถือเอาก็ดีต้องปาจิตติเว้นไว้แต่ของพวกนั้นตกอยู่ในวัดหรือว่าในที่อาศัยต้องเก็บไว้ให้แก่เจ้าของถ้าไม่เก็บต้องทุกข์กฎให้การเก็บของให้คนยกเว้นเฉลยเอาเก็บไว้ให้เขาดีกว่าถ้าหวังเอาแล้วก็เวลานิพระที่ตัง้งยี่สิบสิบปัาขาดเพราะเรื่องนี้เยอะ <c oughs> ผมได้ยินข่าวมาเวลานี้เป็นสังฆาธิการก็มี <c oughs> โลภโมโทสันเถือเป็นของตนเจ็บพระเลี่ยมทองหยิบเอาเป็นของของตนใช่ไม่ได้เจ็บเอามาแล้วประกาศหาเจ้าของนั่นดีสามพิสุไม่บอกลาพิสุอื่นที่มีอยู่ในวัดก่อน ข้าไปในบ้านในเวลาวิการต้องปาจิตตีเว้นไว้แต่การโดนไอ้โดนนี่มันต้องโดนจริงๆพ่อป่วยแม่ป่วยนะไฟไหม้บ้านนี่ก็มีอยู่นะให้การบอกลาเนี่ยจะทำทรงเดชไปพระแก่ๆนะห้าวิสุทธ์ทำกล่องเข็มด้วยกระดูกคนดีด้วยงายคนด,ด,นคนดีด้วยเขาก็ดีต้องปาจิตตีต้องต่อยกลองน้าเสียก่อนเจริญดาบัดต,ตกเรื่องกบัที่พระแก่ต้องระวังให้มากนะ ถ้าบิสุทำเตียงหรือตังเพึ่งทำให้มีเท้าบดนิ้วพส,สุคตเว้นไว้แต่แม่แคร่ถ้าทำไมเ่เกินกว่ากำหนดนี้ต้องอบัตดปายิตีต้องตัดให้ได้ประมาณซิก่อนแสดงบัตรตกกับเวลาเล็งเดียวพิสุทำเตียงหรือตังหุ้มในนุ่นต้องปายิตีต้องรื้อซี่ก่อนจะแสดงาบาดต,ตกเจ็ด ปีสุทําผ้าปูนั่งเพื่อนทําไม่ได้ประมาณประมาณนั้นยาวสองคือระสุคตกว้างคืบครึ่งชายคืบหนึ่งท่า